บรรยากาศ ท่าอุเทน ในวันที่ฝนตกนะครับ ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศตลาดลาวครับ ไทยลาวท่าอุเทน วันที่สามสิงหาคมหกหก สวัสดีครับ โชคเวอร์ชั่นเช่นเคยครับ คลิปนี้สิพาไป กับบรรยากาศฝนตกลิ้น เป็นคลิปเก่าครับตั้งแต่พุ่นละเดือนสิงหาคมพ่วมสิได้ตัดต่อเอามาลงครับ ว่าสิไปเบิ่งตลาดลาวเมื่อนั้นก็ พอดีฝนตก เขาเจ้าก็เลยเก็บก่อนเอ่อเก็บไปก่อนปกติก็ฮอดเที่ยงฮอดบ่ายก็ยังมีอยู่ แต่ว่าฝนมันตกครับก็เลยตลาดก็เลยวายก่อน ก็เลยได้มาย่างในตลาดอำเภอท่าอุเทนครับ แต่ว่าก็มีแนวตื่นตาตื่นใจมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วพี่น้องเอ่อลองติดตามเบิ่งครับคลิปนี้แบบ ชิวๆกันนะครับชีวิตรายวันนะครับของโชคเวอร์ชั่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ โอ้ ปลาคือตัวใหญ่แท้ ปลายังครับนี่
ปลาปากขำ
ปลาปลาปาก
ย้ายไปซื้อปลาซื้อไก่เหรอค่ะ
อ๋อ
ซื้อไก่เอ้ยนั่นไหนละ
โอ้
ร้อยสาวเบิร์ดหัน
หื
เบิร์ดหันร้อยสาว
ร้อยซาวปลาอย่างน้อยนี่ฮะ
ปลาปากปลาสกาง
ลาบได้อยู่บ่
ไปปิ้งไปทอดไปนึ่งค่ะ
อืมปิ้งไปทอด
ร้อยสาวเบิร์ดหัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเถอะล่ะ
ไปปิ้งก็คนพักอยู่เด้
โอ้ อืม นี่ตัวใหญ่ๆโอ้ยปลากดบ่นี่ ปลาคังปลาคัง อืมตัวใหม่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย งาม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  เออ นี่ได้ปลาเนื้ออ่อนน่ะ
ปลาปากตายบ่ปลาปากเป็ด
นี่ นี่ ได้แล้วเดี๋ยวปลาเนื้ออ่อนของเรา
เอาเอาโลนึงเนาะ
พวงพวงเท่าไหร่ขายจังไดครับเนี่ย
พวงละพวงละร้อย
พวงละร้อยอ๋อ
โลละสองร้อย เอาเอาโลนึง
เออ
เอาเท่าเลยเนี่ย
โอ้โลนึงบางหลายเด้สองพวงกับพ่อน
แต่สองพวงโลนึงอะ
โอเค
พวงละร้อย
เออเอาแบบนี้เลยเลือกเอาเลย
อันนี้เลือกเอามันบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เลือกก็เลือกเอาเลย
ครับ
เลือกไข่แน่มันไข่บ่
บ่ไข่ล่ะค่ะ
อันนี้ที่เขาไปทอดเฮ็ดปลาเนื้ออ่อน
ค่ะ
เจ้าอยากหมกหมอเจ้าก็
ไป
เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่ปลาอิหยัง
หมก ปลาย้อน
ปลายอนค่ะ
อ๋อปลายอน
ไปทอดไปซัวไปอะไรได้หมดแซ่บ
ตะตอนยอน อุ้ยอุดมสมบูรณ์แท้พี่น้องมันอืม
ยามนี้ยามปลาติดปลา
อันนี้คู่สิบห้าอันนี้
พี่วีเสื้อจึกปะ
อันนี้สิบห้าอันนี้ขีดละสิบอันนี้คือสิบห้าบ่
อืม
มันเบ็ดวันนี้
อันนั้นอันอันนั้นมันครับพ่อ
เสียบ
ถึงมองค่ะ
ขีดมอง
เอาห้อยเชือกขึ้นมา
ห้อยเสือ
อันอันเอาอันนี้
อาน้ำโขงบ่
ให้ให้ยังไง
ค่ะ
ไข่ปลาปลาอันปลาไข่ปลาอย่าง
มีแต่ปลาน้ำโขงอะค่ะ
เราซื้อปลายอน
ไข่ปลาอย่าง
เพาะค่ะ
หนึ่งกิโลนะครับ วันนี้
ปลาเพาะปลาหนังแบบนั้นนะคะ
ปลายอนนะครับปลายอนหนึ่งกิโล
เป็นปลารวมปลาอะไร
เรียกว่าใครใจ
เอาไปมกเนาะมกหมอบ่
เอาเท่าไหร่
ปลายสอง มกชีปลาบ่
แม่นไข่อันนี้ใส่
อืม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 
เอานี่ค่ะสามขีด
คือคือคือ
เอาแบบไหนคะเอาแต่นี้เอาค่ะ
อันนั้นพี่จะเอาบอกดูเด็ด
เอาแต่ไส้นี่เอาค่ะ
ไม่ไม่เอา
ไข่มันน้ำแหลมจังแซ่บ
เอาไข่ค่ะ
เอาแต่ไข่ไส้บัวเอาเนาะ
ไข่
เพิ่นขายแต่ไข่ขีดละสิบห้าแม่นบ่ แม่นค่ะเอาแต่ไข่
แต่ไข่
ไข่
เอา เอามันคือกันเนอะ
อ่า
ว้าว
อันนี้สามขีดปลายแล้ว
อิหยังนี่อิหยังนี่ ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดแกล้งเขาวะ
อันนี้สามสี่สิบห้า
อืม อ่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก เครื่องในปลาไง
ครับ
คือ
ปลาฝนตกปลาฝนไหมพี่น้อง
นี่บ่
เอ้ย
อันนี้บ่
มีสองร้อย
อันนี้สองร้อยสองร้อยห้าสิบนะอันนี้ถูกนะ
สวรรค์ดิ ซุปเปอร์สแต็กคนอยู่ไสน้อนี่เนาะ ซอยจุแจวจักบาทนี่ เป็นไงครับตัวใหญ่ๆในปลาหยังครับแม่
ปลาจูกจ้า
ปลาโจก
ปลาอีหยังคะนี่
ไปตุ
ไปอีตูนี่
ปลาจูก
อันที่ ไปตอนนั้นมันบ่พอตัวนี้เนาะ
ปลาจูก
เอาทาหยังเนี่ย
ขาเงินทอน
เออเนาะ
ทาหยังทาเงินทอนมาสั่น
ขายยังไปทำไม
เอา โอ
ลืม
แม่ค้าก็ซื้ออยู่
้
ไม่ค่าก็ซื้อเลย
โอ้
ทอนห้าสิบ
นึกนึกว่าเพิ่นไปทอน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ โอ้
กินหยัง
โอ้ห้อง
พอได้รีบบอกการว่าไปสูตรเลย
โอ้โอ้ อืม ห้องห้อง
อ๋อ
อืม
อิหยัง
ห้องห้องห้อง โอ้
เดิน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 โอ้ยแม่ก็หิ้วเข้าไปเลยลูก
อืม ห้องตลาดป่าท่าอุเทนครับ อืม อ๋อแค่แค่ ผักอีตูอ๋อ แม่นปลาอหย่างเนาะครับเนี่ยโทษเด้อ ปลาแขอีหลีบ่
อ้าวไป
บ่
มีจริงครับปลาแข่บ่แม่นแข่บ่แม่นจระเข้เด้
โอ้ ตัวใหญ่มากแท้
โอ้ยนี่ใหญ่อ่ะ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินแล้วตัวใหญ่ปานนี้ฮะ
เอา
ยังยังยังมีใหญ่กว่านี้
ปลาข้าว โอ้ปูเล่พวกเนี้ย นี่ไหม
ภาษาไทยเขาเรียกปลาเสือ
คุณอ่ะ นี่ว่าปลาหยัง ปลาแก่ปลาแก่ หลังจากไปได้ปลามาจากตลาดท่าอุเทนแล้วนะครับก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเอิ้นว่าอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวกินข้าวแล้วก็มานั่งเบิ่งสายฝนครับฝนตกรินหมดมื้อหมดเว็นบ่แม่นหมดมื้อหมดเว็นมื้อเดียวเด้อครับ สามสี่มื้อที่มาอยู่ท่าอุเทนนี่ตกซุมื้อครับพี่น้องตกบ่เว้นชั่วโมงบ่เว้นนาทีเลยครับโพดโพจนเอิ้นว่าน้ำ แม่น้ำสายแม่น้ำต่างๆนี่เพิ่มขึ้นบางหม่องก็ท่วมบางหม่องก็ล้นเอ่อตาดฮอดถนนหนทางครับพี่น้องน้ำโขงก็เอ่อขึ้นมาก็ยันกันขึ้นมาแล้วบัดนี้ครับ เออนี่แหละครับคลิปสั้นๆเอามาฝากพี่ตอนน้องในช่วงของ โชคเวอร์ชั่นจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อ